ข้าน่ะจับมันมาได้เมื่อวานนี้เอง พอตกค่ำนะมันก็ไล่มนต์ไล่มนต์เรียกเพชรนิลจินดามาให้ถ้าพวกเจ้าอยากได้เจ้าก็จับไอ้พราหมณ์คนนี้ไปไล่มนต์ให้สิ โจรกลุ่มแรกได้ส่งตัวพราหมณ์ให้กับโจรอีกกลุ่มแล้วเดินจากไป เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันบอกว่าไอ้เจ้าน่ะสามารถร่ายเพชรนิลจินดาได้จริงหรือไอ้พ่อพราหมณ์ จริงจ้ะจริง ดีละถ้าอย่างนั้นมามามา เจ้ามาไล่มนต์ให้พวกข้าบ้างเจ้ามาไล่มนต์เลยว่ามนต์วิเศษของเจ้าเลย ท่าน เอ้าอะไรเล่าพิลี้พิไลอยู่ แต่ว่ามนต์วิเศษที่ข้าไล่นั้นน่ะมันได้แค่ปีละครั้ง เท่านั้นนะท่าน ต้องรออีกปีหน้าเลยทีเดียวช้าๆเจ้าพราหมณ์เจ้าเล่ห์ที่พวกมันจับเจ้าไม่ทันได้ข้ามคืนเจ้าก็ร่ายมนต์ให้มันแต่ทีข้าจะให้รอปีนึงพูดจากวนโมโหนะอย่าอยู่เลยควับ พูดไม่ทันขาดคำ หัวหน้าโจรก็ตวัดดาบฟันพราหมณ์เสียชีวิตขาดสองท่อน พวกเจ้ารีบตามไปชิงสมบัติไอ้พวกนั้นเร็วไปลุยลุย เสียงดาบ เมื่อวิ่งตามไปโจรกลุ่มแรก แบกทรัพย์ไว้สู้ไม่ได้จึงถูกฆ่าตายจนเกลี้ยง กลุ่มที่สองก็ได้ทรัพย์เดินออกเดินทางไปขณะนั้นพวกโจรต่างก็เกิดความโลภ อยากแย่งทรัพย์สมบัติไว้แต่เพียงผู้เดียวจึงเกิดเหตุจึงแตกกันเป็นสองพวกต่างต่อสู้แย่งชิงสมบัติกันเองจนพวกหนึ่งตายลงสิ้นเหลือเพียงพวกอีกพวกคือ250คนก็ยังแตกคอกันจึงเกิดการตะลุมบอนฆ่าฟันกันเกิดขึ้นจนในที่สุดก็เหลืออยู่แค่สองคน โจรทั้งสองช่วยกันขนทรัพย์สมบัติไปซ่อนไว้ในป่าใกล้หมู่บ้านแห่งนั้นจะคอยเฝ้าสมบัติอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวข้าจะเข้าไปหาอาหารในหมู่บ้านก่อน เออไม่ต้องห่วงรีบไปรีบมาพูดพิลี้พิไลอยู่นั่นน่ะเจ้าน่ะ ถ้าเจ้านั่นกลับมาเราต้องแบ่งสมบัติให้มันตั้งครึ่งนึง ข้าว่าข้าจะจัดการมันเลยดีกว่าสมบัติทั้งหมดมันจะต้องตกเป็นของข้าคนเดียว <laughs> ข้าอยากได้สมบัติคนเดียวต่อมาไม่นานนักเอ้านี่ข้าเอาอาหารมาให้กินกินสิ ทันใดที่วางอาหารลงเพื่อนโจรก็สวนกลับเข้าให้ทันทีอัก อัก จากนั้นก็ลากศพเพื่อนไปทิ้งไว้ในพงหญ้าแล้วจึงกลับมากินอาหารด้วยความกระหยิ่มยิ้มใจ ฮ่าฮ่า เป็นไปตามแผนในที่สุดสมบัติก็ตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวฮ่าฮ่าฮ่า ตุ๊บ โอ้ อะ โอะ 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 เจ้า โจรทั้งสองต่างก็คิดไม่ซื่อต่อกัน เพื่อหวังที่จะครอบครองสมบัติเสียเอง ผลสุดท้ายก็ต้องตายโดยไม่มีผู้ใดได้ครอบครองสมบัติ เพราะว่าในอาหารนั้นโจรที่ถูกฆ่าตายได้ใส่ยาพิษลงไป เวลาผ่านไปแค่2 วัน